ศรัทธาผู้ขาตั้งหลายจู่ผู้จู่คนจู่ใหญ่น้อยใจหญิงนั่นจุ่มจังมีแต่แต่ดีหลีกายะตะวะเลวจีตะวะเลมโนตะวะเล
ไม้ค่ะจะบดีนี่ไม้ซอดเนาะ <laughs> ไม่ดีแต่ไม้วัดนะเนาะ <laughs> ไม้ตู้เจ้าหวานแม่แม่แม่มันบดี เอาไม้วัดไปเรา เปิดกับแปลงข้างนอกเอาจื่อก็คือจื่อไม้จื่อไม้วัดทำอีแหน่ เออ เออ มันก็จับกันแหละแน่เนาะ
ครับต่อไปก็ขอถวายข้าวพระพุทธนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมัง สูปะพยัญชนะสัมปันนังสาลีนังโภสนานังอุทกังวลังพุทธัสสะปูเจ มะ
สาธุสาธุสาธุ
ครับต่อไปก็ถวายเข้าแก่พระสงฆ์ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิมะยังพันเต ภัตตานิสัปปะริวาลานิภิกขุสังฆัสสะโอโนสยามะสาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิภัตตานิสัปปะริวาลานิปฏิคันหาตุ อัมหากังทีคาลตังหิตายะสุขายะข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพระเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายภัตตาหารพร้อมด้วยบริวารทานทั้งหลายเหล่านี้แก่ทางพระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับยังภัตตาหารพร้อมด้วยบริวารทานทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพระเจ้าทั้งหลายเปียประโยชน์แก่ความสุขและความเจริญแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วยสิ้นกาลนานเทอญ
สาธุสาธุสาธุ เขาจะเปิดเพลงว่ายังเนาะ ตุ้มแช่ตุ้มแช่ แล้วล่ะกันนี่อัน หน่อ
ญาติโยมทั้งหลายเตรียมน้ำยาเตอร์
น้ำยาน้ำยาน้ำยา
หยาดน้ำนะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวเมวายโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุหังคิปเมวสมิจตุสเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนารโสยถามณีโชติรโสยถา ติโยวิวัจจันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสิริสานิจังวุตา ตาโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภารังสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนัง ตานังสังฆรัตนังตินังรัตนานังอนุภาเวนะจตุราสิติสหัสธัมมขันธานุภาเวนะปิตกัตตยา นุภาเวนะสัพเพเตโรคาสัพเพเตภยา เพเตทุปัฏฐวาสัพเพเตทุนนิมิตาสัพเพเตอวมังคลาวินาสันตุอายุวัตโกธนาวัตโกสิริวัตโกยสวัตโกภารวัตโกวันนวัตโก ทาโกโหตุสัพพทาทุกขโรคาพยาเวราโสกาสัตโตจุปัฏฐวาอเนกาอันตรายาเปเวนัสันตุจเตสัสสะจยาสิทธิทานัง ภารังสิริอายุจะวันโนจะโภคังวุติจยัสสวาสตวัสสะจะอายุจะชีวาสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคารังรักันตุสัพ ตาสัพพธัมธานุภาเวนัสตาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคารังรักันตุสัพพเทวตาสัพพ
ดอกไม้เยอะ ดอกเอามาไว้เดี๋ยวมันจะแล้วเนี่ยดอกไม้มาไว้แล้ว
นุภาเวนัสทาโสติภาวันตุเตภวตุสัพพมังคารังราคันตุสัพพเทวตา สังฆานุภาเวนัสทาโสติภวันตุเต
สาธุสาธุ เออสารพัดแหละเฮ้อ
ครับต่อไปก็ไหว้พระลากิจ
มาไหว้พระลากิจอ่ะ ไหว้เปิ่นว่าไหว้พระลากิจเอาอย่าง ป้ากันพ่อ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเท
สัมพุทโธภะคะวา
มิสวากขาโตภะคะวตาธัมโม
ธัมมังนามัสสามิ
ธัมมังนะมัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ ครับเป็นอันเสร็จเรียบร้อยพิธี
โอ้
พระบาท
แจ้ง กำหนดการกับศรัทธาญาติโยมได้รับรู้รับทราบหลังจากเขาตักบาตรเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขอเชิญป่ออาจารย์ป่อเฒ่าแม่แก่ ท่านนายกท่านกำนันท่านรองท่านประธานไปร่วมกันศูนย์สลากที่ในวิหาร หลังจากศูนย์สลากเสร็จ
อืม
เพื่อป่ออาจารย์โอกาสเว้นตานเหตุตอนนี้เลยเบิดเฮามาก็ไว้พระกล่าวคำถวายเลย
นะเอ้ยไปไอ้ปั่นไอ้เมาเนี่ย
จากนั้นพระเณรก็จะได้ทำพิธี อปโลกแล้วก็จะใจแจกจ่ายเส้นสลากออกโปรดศรัทธาญาติโยมเฮาทำเนี่ยตอนนี้มันอันมันจะเบิดมันจะไปกินเวลาทั้งพ้นแล้วก็หมู่แม่บ้านก็เตรียมภัตตาหารเพลจัดเตรียมสถานที่นี้ ภิกษุสามเณรนะครับยังเห็นสักกำนะครับรอแม่บ้านเปิดจัดนี้เรียบร้อยมีมนต์ฉันเพลนะครับที่หอฉันนี้ ภิกษุสามเณรที่อยู่ตั้งลุ่มตั้งล่างอยู่ตั้งที่อื่นนะครับตั้งบนตั้ง เห็นสักกำหรือมนต์มาฉันเพลนะครับ ปอเท่าแม่แกในตำบลสถานของเรานี่กันถ้าว่าคนใดบ่มีภารกิจอย่างที่ยากจะทำก็ขอเชิญมาร่วมกันศูนย์สลากที่ในวิหารเด้อ
ไปเลยไปศูนย์เลยคนเฒ่าคนแก่ นะทำแล้วปลดเอาคนเฒ่าคนแก่